จริงๆแล้วความรักมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะคะ แม้แต่ กระทั่งในตอนที่ เราเจ็บ เคยมีคำถามคำถามหนึ่งที่ หนูถามกับตัวเองมาตลอดแต่ว่า ไม่เคยมีใครเข้าใจสิ่งที่เราพูด จนมีเพลงนี้ออกมา หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น เพลงที่ ตอบโจทย์เรามากแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจ เวลาคนเราเลิกกันเนี่ย เขามักจะถามว่าใครเจ็บกว่ากัน คนทิ้งหรือว่าคนที่ถูกทิ้ง คำตอบคืออะไร ฮะ คนทิ้ง คนที่ถูกทิ้ง คนที่ยังรักเจ็บกว่าเสมอค่ะ มีเหตุผลตั้งมากมายที่ใครๆต้องเลิกรา จบกันไปทั้งที่ใจ ยังรักกัน คำว่าลาที่ให้เธอ ก็เป็นฉันที่พูดมัน แต่ทำไมคิดถึงเธอ อย่างนี้ ฉันไม่รู้ว่ายังรักเธออยู่ไหม รู้แค่ว่าใจไม่เคยจะลืม คนบอกลาจะปวดใจ แค่ไหน คนถูกทิ้งจะเสียใจ กว่าใช่ไหมใครจะรู้คงมีเพียงคำตอบเดียวที่เหลืออยู่ คือคนที่รักคงอยู่ในใจเจ็บกว่าใครๆแค่ ไหน ฉันเปลี่ยนตัวเองเท่าไรเธอก็เหมือนเดิม จะเปลี่ยนเท่าไรแล้วเธอก็เป็นเหมือนเก่า ต่อให้ทำดีกว่านี้ ทำสิ่งที่เธอต้องการ ก็ไม่รู้ตรงไหนที่เรียกว่าความพอใจ ต้นเหตุที่เธอพูดมาคือฉันไม่ดี ต้นเหตุจริงๆเพราะเธอมีใครหรือเปล่า ถ้าหากว่าเธอหมดรัก และหากว่าเป็นอย่างนั้น สิ่งที่ฉันจะเปลี่ยน มีเพียงเรื่องเดียวคือเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉันเปลี่ยนไปรักคนที่ห่วงใย ให้ใจไม่เจ็บใจไม่ปวดไม่ต้องมีน้ำตา เปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน และยอมรับที่ตัวฉันเป็น ก็คงไม่เหนื่อยไม่ไร้ค่า เปลี่ยนใจรักใครคนใหม่ ยังง่ายกว่า จะมีอะไรก็บอกกับฉันตรงๆได้ไหม อย่าให้ฉันต้องเปลี่ยนอะไร โดยไร้จุดหมาย อยากจะรักคนที่รักฉัน อยากจะรักคนที่ห่วงใย ให้ใจไม่เจ็บใจไม่ปวดไม่ต้องมีน้ำตา มีตัวเองเพื่อเธอเท่าไรก็ไม่ ไร้ค่าเปลี่ยนใจรักใครคนใหม่ เปลี่ยนใจรักใครคนใหม่ ยังง่ายกว่า จะมีความเกลียดพัดลมนิดนึงนะฮะ ไม่ร้องไม่ร้อง เราลองเพื่อคนที่อกหักทุกคนนะฮะ ชีวิตมัน ยากเนาะเราต้องเจอกับนู่นกับนี่แล้วยังจะต้องมาเจอกับ ความรักที่มันแย่ ใครหลายๆคนเนี่ยจะมีความทรงจำมากมายนะฮะ เราอาจจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่เดือน หรือแม้กระทั่ง ปี2 ปี3 ปี 10 ปี บางครั้งมันก็เลยทำให้เรา ลืมยาก เพราะว่าเวลาเราจำเนี่ย เราไม่ได้ใช้สมองจำ แต่เราใช้ ก็ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ซึมซับความทรงจำดีๆ ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตนะฮะ